ตอนนี้มาภัตตาคารลูๆนะครับผมกับพี่ก่อนบรรทัด
ครับ
แล้วก็พี่เหลือเฟือมกจกก็มานะครับ ร้านดีๆ ดูซิพี่เหลือจะสั่งอะไรกินนะครับ
อืม
นี่ส้มตำ
เหมือน โอ้ย
แต่ไม่ได้มีแต่ส้มตำนะครับ ก็มีส้มตำด้วยครับผม
อ่า อันนี้อังไอ
อันนี้ ตำไทยครับตำไทยครับพี่ก่อน
อังไออังไออังไอ
ยังมีอีกนะครับ
อืม
ส้มตำครับผม
อืมอังอุ้งก็เอ
ไม่ ได้มีส้มตำแค่3จานนะครับ
เอ
นี่ส้มตำนะครับ
เออ
นึกว่าจะพามากินสเต็กเนาะ
อืมเหมือนเอิงอ่องเหมือนเอิม
เขาพูดอะไรอ่ะ
เหมือนเอิม
อ๋อเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ครับ เหมือนเดิมมาก แต่บรรยากาศดีนะ
อ่า
ครับผม พี่เรืออยู่ไหนไปตำส้มตำอีกจานหรือเปล่าวะ
สงสัยอย่างนั้นนะครับ
สงสัยอย่างนั้นละครับ
ครับ
พูดเล่นเฉยๆนะครับแต่มันเรื่องจริงนะครับ ผมเริ่มฟังพี่รู้เรื่องแล้วเลยเนี่ย
เออ
<laughs>
โอ้ยฟังเอาเดี๋ยวรู้เรื่อง
ค่อยๆฟังอาเดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต กินส้มตำก่อนนะครับ
นี่ แองะหวานแองะหวานที่เค็มนะ
แล้วก็มีอากบานใส่ไข่หมดแดงนะครับผม
อืมแกง